To all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys.
สวัสดีครับวันนี้อยู่ในรายการ BB Channel นะครับ
และตอนนี้แบงก์ก็อยู่ในเกมคิวบิด
และอยู่กับเกม Trail Runner <laughs> แล้วก็แขกรับเชิญสุดพิเศษคือคุณ VG แห่งคิวบิ
เออไม่เออมัน เออจะรู้
เสียตรงไหนวะ เรายังมีเต็ดอีกด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยใกล้หมาป่าเกินไปแต่ตายแล้วลูกพี่
โอ้ยเหล็กแหลกเอ้ยแหลก
เหล็กแหลกอะไร
ทำไมต้องเป็นเหล็ก
เออนั่นแหละที่ต้องการมา
เอ้ยเอ้ย
เหมือนมันภาพ
แดงมา
เออ
เหมือนภาพมันช้าไปอ่ะ
ก็เพราะความพยายามมันไม่อยู่
เฮ้ยแดด
มาแล้ว
เฟล โอ้ยอีกแล้ว
มาแล้ว
มันมาแล้วโว้ย
โอเค
เฮ้ยทำไมเกรดเร็วจังวะ
ตอนนี้ก็เรียบร้อย
นี่เกรดเท่าไหร่นะ
130เอง
โอ้ย เด้งกี่ครั้งเนี่ย
นี่เก็บเหรอเนี่ย
เพราะว่ามา4-5 ครั้ง
เอ้ยมา
บ๊ายบายแบงค์ส่วนเราก็ต้องตามไปชี้ไปแล้ว เร็วชะมัดเลยหนูน้อยหมวกแดง
เฮ้ยทำไมแบงค์เก็บเกรดไม่ได้เลย โอ้ไม่ไม่อย่าแลกเย้ยพี่พ่อ เดิมพันมาเยอะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โชคดีที่
แกแล้วโอ้โหคุณแบงค์อยู่ตรงหนูพวกเองแบบ
โอ้ย
โอ้ย
ตาย
โอ้ย
ชีวิตที่เราขอโทษ
ไม่เป็นไรเราเป็นเพื่อนกันหรือเปล่านะ
ไหนพูดงั้นวะ
โอ้ยไม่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 
ต้นสัก5 ครั้งวะ อ่ะหนูน้อยหมวกแดงกำลังวิ่งตามจี้
ก็แค่หนูน้อยหมวกแล้วทำอะไรเราไม่ได้หรอก
แบงค์ใครอยู่พีจีอะ
อืม
ช่วยเราด้วย
แล้วกำลังดูคนที่จะตายอยู่
ว่าคุณอย่างเราแล้วจะตายง่ายห่างออกจากหนูน้อยหมวกแดงมากขึ้นแล้ว ก็จะถึงหมาป่าแล้วอ้าว
เกรดหมด
เฮ้ยฮึบ เฮ้ยอย่าชี้ชี้
เอาแล้วเกรดแล้ว
รอเราก่อน
<laughs>
แล้วก็ต้องหนีอีกอะดิโอ้ย พระจันทร์สีส้มหรือสีเหลืองไม่รู้เราไม่รู้ดูไม่ออกสวยเหลือเกิน อย่างน้อยเก่งกว่าแบงก์อะ อย่า
เอ้ยจะแบงค์ไม่แหลกนะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ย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 อะไรอะไรตกใจเอามาหาตกใจ
ลูกไม้หนาแดงหัวเว้ย
โอ้ ยาฮู
เฮ้ยแบงค์เห็นว่าช็อตเมื่อกี้
ไม่เห็นไม่ได้ดู
ยังไงคือยังไงแบบไอ้ลูกแดงๆแม่งคาบหัวไปแบบ
ใครบอกว่าเราจะตาย
ไม่รู้ใคร
ไม่รู้ใคร
เออเนอะไม่รู้ใครเนอะ เก๋อันดับหนึ่งด้วยครับ
ต่อไปใส่เซตวิ่งแบบให้ status เต็มอะทำยังไงก็ได้อะ
อ๋อแล้วเต็มใช่ไหมใช้ได้เลยเพื่อน
แต่ห้ามอะไรนะบอกว่าแต่ห้ามแบบเกรดอะ
สวยเราไม่มีชุดแบบนั้นนะดิ
แต่ห้ามใส่ชุดเกรดอะแต่ห้ามใส่ชุดเกรดทำยังไงก็ได้อะ ให้ status เยอะที่สุดอะ
เราใส่ชุดเรามีแต่ชุดเกรดอะดิเราไม่มีชุดไอ้แบบนั้นน่ะเรามีแต่ชุดเกรด
ไอชุดวิ่งใช่ไหม
ทำยังไงก็
ผมอะไรหมดใช่ไหม
ทำยังไงก็ได้ให้แบบ
จะทำ
ให้ status
ไงได้เรามีแต่ชุด
ไม่ใช่ฟังก่อนดี
พวกเนี้ย
ทำยังไงก็ได้ที่แบบ status เยอะที่สุดอะ
แล้วจะทำไงเราไม่มีชุดแบบ status ความเร็วใช่ไหม
เออแบบ status เยอะที่สุดอะแบบทำยังไงได้แบบให้มากที่สุดอะ เท่าที่เราจะทำได้
ใครมี web shop มึง
ขี้เกียจเปิด
ขี้เกียจเปิด
เนาะ ขี้เกียจเปิดกัน ใช้แบบนี้ได้ปะ แบงค์แบบนี้ได้ปะ
อะไรอ่ะ
ดูดิ
ใส่ชุดโย
เท่ หน้าตา
อันนี้สามารถพรางตัวได้
โปโล
เราจะเปิดให้ทุกคนเห็น
ใช้ตัว อ้า
ฮะ
เราจะเปิดให้ทุกคนเห็น
คือ
เฮ้ยมันมีแค่ช่องเดียวทำไมไม่เต็มวะ
แบงค์เต็มหมดแล้ว
ควบคุมของเรามันไม่เต็ม ผ้าพันคอไม่มีประโยชน์
ด่านนี้มันหมาป่าเราก็ต้องใช้หมาป่า
เดี๋ยวนะ มังกรก็ต้องเป็นมังกรตัวนี้สินะครับ
ฮะมีมังกรด้วยเหรอ
ไม่ เอาจะใส่ไม่ใส่
เฮ้ยเดี๋ยวมีมังกรด้วยเหรอ
มังกร ถ้ามีเป็นปกติไม่ใช่เหรอ
นี่มันต้องแบบนี้ครับ
เฮ้ยเมาส์หายอ๋อ
มันไม่เต็มวะใส่อะไรวะอีกช่องเดียวแม่งเอ้ย มันใส่อะ
บอกแล้วนะว่าทำยังไงก็ได้ให้เยอะที่สุดเยอะแบบหมายถึงว่าไม่ใช่ไม่ต้องเต็มก็ได้
ใครมีไม้ยูนิคอร์นส่งมาให้หน่อย
เรา
เอาง่ายๆนะใช้แค่คุณรู้อ่ะเออ status เต็มทุกช่องเลยอะ
ไม่ได้ซื้อ เฮ้ยใครมี
เดี๋ยวเราส่งไม้ยูนิคอร์นไปให้
ไม้ยูนิคอร์นบ้าง
แป๊บเดี๋ยวส่งไปให้
มันส่งไม่ได้ มันต้องเป็นฟรีเมียม
อ่ะจากช็อปเหรอ
เออ
จากเว็บช็อป
มีข่าวดีจะมาบอก
บัส
เราได้แล้ว
ได้แล้ววะ
ได้เลยวะ
พลังวิเศษ
ว่าเจอพลังพิเศษ
เออ
นี่เต็มช่อง
ใส่อะไรวะ
เต็มแล้ว
ใส่อะไรอ่ะ
เต็มแล้วอ่ะอันนี้พางนะ
ใส่อะไรอ่ะ
ไม่บอก
อะไรวะ
ก็ใส่แค่ตัวละครแบบนั้นแล้วก็ใส่แค่มังกรธรรมดา ปั๊บปั๊บปาปาดาปะดาปะดาบูปั๊บปั๊บปั๊บปาดาปะดาปะดาบาดาปุ๊บ
เต็มทุกช่องแบบไม่ต้องสงสัย
ใส่อะไรวะอยากรู้
three two one
อันนี้ไม่มี fail ไม่มี fail ขอยา
โอ้ยาเฟลนั่น
เออ เออ fail
บายบายครับเพื่อน
ต้องเล่นอาเบกกันด้วย
มันเป็นหมาป่า
คือสายวิ่งห้ามเกต
ใช่โอ้ยมารอบแรกก็ fail
เออนั่นแหละ
ทำไมแดด fail อย่างนี้วะเวลาถ่าย
โอ้ยโดน
พี่จี้สวัสดี
ตื่นเต้นมั้ง
ไม่ต้องมาหวัดดีเราไปสน
โอ้ย fail อีกแล้ว
มันมาแล้ว
เออนี่อะไรสักที
อย่าบอกว่าต้อง
รู้สึกพื้นสั่นๆ
รู้สึกเหมือนมันจะพังมาแล้ว อะไรเนี่ยเกต
ไปแล้วเฮ้ยใครเกต
แบงค์ระวังตูด
อุ้ยอะ
อุ้ยมึนหัว
จีระวังข้างหลัง
เฮ้ยไม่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 
แหก
บอกให้ระวังก็ไม่ระวังกันนะพวกนี้
ไม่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 
แหม
พี่จีระวังหลัง
ไม่
เอ้ยระวังแน่โอ้โหโอ้โหโอ้โหเห็นไหมระวังเราเป็นคนที่ระวัง เฮ้ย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 เกะก่อนเลย
เอาไป status ไม่เป็นสักทีวะ
เย้ เฮ้ยเฉียวไปนิดเดียวเอง
โอ้ ยไม่เอา
บายบายแบงค์
ว่าเธอไม่เอา
อะไรวะ
อะไรวะ
ไม่ต้องมาวัดเดอะวัดเดะแล้วไปวัดเดอะ YouTube โชว์
อ้าวเอางี้เหรอเอางี้เหรอเอางี้เหรอ
เราไม่ได้เอาเราแค่ไม่ได้ตั้งใจเนอะเออ
โอ้ย
ถอยหลังอะ
พี่จีแกตาย
โอ้โอรู้สึกว่าเราจะไม่ได้ตายง่ายๆแบบนั้นนะ อย่าคิดว่าคนอย่างเราจะตายง่ายๆและยอมให้เองอะ
ไม่นะ
นานจังเลยกว่าจะถึงเส้นชัย เฮ้ยใกล้กันไปโอ้ย
โอ้ยแม่งเอ้ยมึน
เฮ้ย โอ้
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
แม่งโอ้ย น้อยหนาแม่งเยอะ
เรียบร้อยสวัสดี
ไอ้โอ้ยไอ้ใหญ่ แม่งโคตรเลย
ง่ายๆจิ๊บจิ๊บลำดับหนึ่งอีกแล้ว
ครับแป๊บนึง
เอาจริงแล้วนะครับ แบงค์มาก่อเห็นดำนำโด่งเลยนะ
โอ้ยก็ถ่ายคลิปนี่หว่า เฮ้ยอย่างไรก็
ถ่ายคลิป
level up เว้ยไม่ถือว่าไม่ซีเรียส
ไม่ซีเรียสเราได้105 TR
ไม่ซีเรียสได้ level up
เอ้ยเจ๋ง
แป๊บหนึ่งนะ คราวนี้ห้ามใส่เสื้ออะไรเลยใช้ตัวละครอะไรก็ได้แต่ห้ามใส่เสื้ออะไรเลย
งั้นเหรอ
เออ
ถ้าเกิดห้ามใส่เสื้อก็ต้องตัวนี้สินะ
<laughs> รู้ทางอีกเอ้ย โอ้ย
คนอย่างเราแล้วจะรู้ไม่ทันอ่ะ เอ้ยเหมือนกันเลย ใช้มังกรตัวอื่นดีกว่า
วัดเดอะอะไร
ห้ามใส่เสื้ออะไรเลยแต่ใช้ตัวละครอะไรก็ได้
เราว่าสำหรับชี้ใช้ตัวนี้ได้นะ
<laughs> ไอ้อย่างนั้นไหนบอกว่าไม่ได้ซื้อมาไง
เนี่ยตัวเนี้ยใช้ได้นะตัวเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยว
อามุ
เฮ้ยบิ๊กโบ
อามุ
มาแล้วไปเลยเผาโปโลโลโปโล โอ้ย
คึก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 
มันหน้าตาเหมือนกันหมดเลยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปแข่งแข่งกันไหมใช้ตัวเคโลเอาเปล่าเฟียวเงาะ
ไม่ กระเทียมไข่เจียว
โอ้โห
โอ้ยเหล่าเคโลโล
เหมือนกันหมดเลย
จะเฟลมันเยี่ยมดีเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เฮ้ย ไม่อยากตายเป็นคนแรก
อร่อยมากไป สเตตัสมาก น้อยแบบ โคตรๆอะครับ
ทำไม
เราต้องใช้การ
เจ้าของ
เจ้าของทำไม
เจ้าของเซิร์ฟเทลรันเนอร์คงชอบไอ้นี่ไหมโปโลโลใช่ไหมมันถึงจะ มีการขายโปโลโล หรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ
เคโรโลครับ
เคโลโลหรือโปโลโลมันก็เหมือนกันแหละ
ไม่ใช่โปครับ
<laughs> มันไม่ใช่โปร
แต่มันก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอเคโลโลอะ
ไม่เหมือนครับ
เหมือน
ไม่
เฮ้ยทำไมแดดไม่ติดเลยเนี่ย
เรียกผิด เพราะความพยายามมันไม่อยู่
หัวสมองมันอยู่ที่ความชัยชนะสินะ <laughs> ถึงแดดไม่ติดในวันนั้น
โอ้ยสวย
มันเหมือนภาพมันช้า
แบบนี้ก็เกรด
ใช้หัว
อู้อีกแล้วอีกแล้ว
ได้แล้ว
ว่าเดอีกแล้ว
ลาก่อน
แพ้อีกแล้ว
แบก้า
โธ่แบงน่าสงสาร
ทำไมพื้นมันสั่นๆ
ก็อยู่ละใกล้หนูน้อยบวกแดงแกตายไว้
เดี๋ยวพอเลิกอัดคลิปก่อนเถอะเดี๋ยวแก้ตัวเดี๋ยว
อ่ะ
ไม่ได้อยู่การอัดคลิปอยู่ที่ฝีมือ
ไม่อันนี้มันแหลกเกิน
โอเครู้แล้วว่าใครจะแพ้ใครจะชนะบ๊ายบาย
อะไรวะ
โอ้
ลูกขึ้นแท่น
เอ้ย ดูเหมือนกันหมดเลยอะ
คือ
ใครมันขับเป็นคนเดียว อ้าวทำไมเราไม่ได้ดาวอ่ะ
วีจีอ่อนไง วีจีว่าแต่เก็บเวลใช่ไหม
ใช้แบบนี้ดีกว่า
ไม่จบอ่ะ
เออ
ไม่จบ เอ้ยจีอย่าห้าม
โกง
ห้ามห้าม
โกงโกง
เร็ว
เกิดมาไม่ดีขึ้นเงี้ย
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
มาจบ